ครั้งแรกกับ Isuzu D-Max X-SERIES ในเครื่อง 2.2 MaxForce สวัสดีครับ อยู่กับเรา Auto Insight Thailand หลายๆ คนยังคงเฝ้ารอ Isuzu D-Max X-SERIES ที่มากับเครื่อง 2.2 MaxForce ที่คราวนี้ไม่ใช่แค่แต่งหล่อ แต่แรงขึ้นจริง เพราะเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ใหม่ 2.2 MaxForce แทน 1.9 เดิม เครื่องดีเซล 2.2 ลิตร รหัส RZ4TC พละกำลังสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดจัดเต็ม 400 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ หรือจะเลือกเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะแบบ Revtronic ก็มีให้ครบ ดีไซน์ภายนอกถูกปรับใหม่ทั้งคัน กระจังหน้า Multi-Layer ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้า Bi-Beam LED พร้อม Multi-Function Daylight ที่รวมไฟเลี้ยว ไฟหรี่ และไฟ DRL ไว้ในชุดเดียว พร้อมเส้นตกแต่งสีแดง Stylish Red Line ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ X Series รอบคันจัดเต็มด้วยชุดแต่งสปอร์ต ทั้งสเกิร์ตหน้า หลัง ลายเคฟลาร์ สเกิร์ตข้าง และโลโก้ X ปั๊มชัดๆ ด้านท้ายรุ่น Highlander ยังได้sport bar ดีไซน์ใหม่สุดเท่ ล้ออัลลอยสีดำเงา 18 นิ้ว พร้อมสติกเกอร์ลายใหม่ Illusion of Speed และ Uptown Vibe ภายในสปอร์ตเข้ม เบาะใหม่สีดำแดง two-tone ปักโลโก้ X ชัดเจน ให้ความรู้สึกพรีเมียม และเร้าใจในทุกครั้งที่ขึ้นขับ Isuzu D-Max X Series 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นย่อยดังนี้ Isuzu D-Max X Series Speed ตัวเตี้ย ทำตลาด 2 รุ่นย่อยได้แก่ Speed 2 ประตู ราคาจำหน่าย 768,000 บาท Speed 4 ประตู ราคาจำหน่าย 864,000 บาท Isuzu D-Max X Series Highlander ตัวยกสูง ทำตลาด 2 รุ่นย่อยได้แก่ Highlander 4 ประตู ราคาจำหน่าย 1,2,000 บาท Highlander 4 ประตู AT ราคาจำหน่าย 141,000 บาท พร้อมรับประกันคุณภาพตัวรถ 3 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร จากตรีเพชร Isuzu Sales มีให้เลือก 3 สีเท่ๆ สีขาว Siberian White สีขาวมุก Dolomite White Pearl และสีดำ Bavarian Black Mica เดี๋ยวมีข่าวเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบ รวมถึงรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารจากเรานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ